สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอ1ใน 12 ราศีประจำเดือนกันยายนปี 2568 คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีสิงห์ค่ะ มาดูกันนะคะ ว่าชาวราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรค่ะ เกณฑ์การเงินกำลังจะมีเข้ามา อาจจะเป็นเงินรายได้พิเศษ เงินพิเศษที่กำลังจะมีเข้ามาในมือค่ะ เหนื่อยกับภาระเหนื่อยกับหน้าที่ที่ต้องทำต้องจัดการหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามาทำให้ต้องจัดการแต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ ช่วงนี้งานสุมรุมเร้า หัวไม่ได้วางหางไม่ได้เว้น ยุ่งอีรุงตุงนางแต่คุณจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ แม้จะมีเรื่องทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ ทุกสิ่งทุกอย่างวันเวลาและสายน้ำจะนำทางคุณให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศ การเดินทางไกลต่างประเทศ หรือการได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากคนทางไกลค่ะ แต่เรื่องราวในอดีตจะส่งผลสะท้อนกลับมาทำให้คุณทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ ต้องแก้ไขเรื่องราวเก่าๆค่ะ ระวังการทะเลาะวิวาทมีปากมีเสียงเกิดขึ้น การทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียง รถไฟชนกันความลับรั่วไหลขอให้ระมัดระวังค่ะ ช่วงนี้ชาวราศีสิงห์ค่อนข้างเหนื่อยหน่อยนะคะ มีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามาในช่วงนี้ แต่ยังไงก็ตามคุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ แม้บางครั้งมันเหนื่อยมันยาก แต่คุณก็ยังแก้ไขมันให้ผ่านพ้นไปได้ เกณฑ์ของความรัก คนโสดระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของ แม้กระทั่งคนที่มีคู่ช่วงนี้อาจจะไม่มีเวลาให้กับคนรัก ระวังการนอกใจหรือมือที่3เข้ามาสอดแทรกค่ะ การงานจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น เหนื่อยแต่คุ้มค่าสำหรับความเหนื่อยนั้นค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนในเครื่องแบบ อาจจะเป็นทหารตำรวจหน่วยงานราชการที่คุณต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันค่ะ โชคจากทางไกล โชคจากต่างประเทศ จะได้เข้ามาในมือสำหรับชาวราศีสิงห์ค่ะ บ้านที่อยู่อาศัยจะมีเกณฑ์การทำบ้านใหม่ ต่อเติมบ้านซ่อมแซมขยับขยายที่อยู่อาศัย บ้านมีเกณฑ์ได้สิ่งที่ดีๆเกี่ยวกับบ้าน หรือโชคลาภจากบ้านก็เป็นไปได้ค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรัก หรือคนที่คุณรอคอยที่จะกลับมาพบเจอกัน เขาจะกลับมาพบเจอคุณค่ะ สรุปสำหรับชาวราศีสิงห์เกณฑ์การงานค่อนข้างเหนื่อย มีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการ ต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง แต่คุณจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ เกณฑ์ของความรักคนโสดระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของ คนมีคู่ระวังความรักซ้อนซ่อนรัก แฟนนอกใจหรืออะไรอย่างนี้ประมาณนี้ให้ระมัดระวังมีเวลาให้กับความรักอย่าเปลี่ยนไปค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน โชคจะมาจากทางไกล แม้จะมีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไป การเงินก็ยังพอ หมุนไปหมุนมาได้ไม่ติดขัดค่ะ การเดินทางไกลจะได้พบเจอกับสิ่งที่ดี พบเจอกับคนที่คุณรอคอย สุขภาพเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆเท่านั้นค่ะ